สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ Natural Joy Vision นะคะ เดี๋ยว test เสียงกันนิดนึงว่าเสียงออกหรือเปล่านะคะ ลอง test เสียงได้ไหมคะ ทักทายนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะที่ 1 มีนาคมนะคะ เป็น ต้น เดือนเลยนะคะ ของเดือนมีนานะคะ นี้อยู่กับคุณนวเดชนะคะ
โอเค
ค่ะ อยู่กับ
โอเคออกครับ
ลูกค้าที่น่ารักของ Natural Joy Vision นะคะ คุณนวเดชเนี่ยเคยมา พูดคุยแชร์ประสบการณ์ 3 ครั้งแล้วนะคะ
โอเค
วันนี้น่าจะครั้งที่ 4 หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือครั้งที่ 3 นะคะ
น่าจะนะครับ3หรือ4เนี่ย
ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่วันนี้คุณนวเดชนั่งอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือจบคอร์สวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะพูดคุยแล้วก็เหมือนกับสรุปในสิ่งที่ได้ฟื้นฟูฝึกตากันมานะคะ
อ่า
คุณนวเดชเป็นวิศวกรนะคะ บริษัทชื่อดังอยู่ที่ระยองนะคะ ก็มีโอกาสมาฟื้นฟูสายตาสั้นนะคะ นี่ขอเล่าถึงประวัตินิดนึงของการมาฟื้นฟูนะคะ รู้สึกว่าจะทราบมาจากเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มีการ search ข้อมูลมาเมื่อปี 17 ค่ะ ตอนนี้เราปีอะไรแล้ว
ตอนนี้ก็20 ต้นปี
20 นับไปนี่กี่ปีแล้วคะ ตั้งแต่ 17 ปลายปี 17
ก็ประมาณ2ปีกว่าๆนะครับ
2 ปีกว่าๆนะคะ สายตาสั้นนะคะที่ตาขวาเนี่ย 450 นะคะ ตาซ้าย 3.75 375 นะคะ แล้วก็มีเอียงนิดหน่อยนะคะ ใส่แว่นก็ใส่อยู่ที่ 3.75 นะคะ มีโอกาสได้มาฝึกเยอะมากเลยในช่วงปี 17 ก็คือปลายปี 17 เรื่อยมาเลยใช่ไหมคะ ต่อเนื่องทุกๆสัปดาห์เราจะเจอทางเจ้าหน้าที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเลยนะ ฉะนั้นถ้าหายไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ก็จะคิดถึงกัน นี่คุณนวเดชนี่อยู่กันมานานมากๆก็รู้สึก ทางนี้ต้องขอขอบคุณเพราะว่าเราดีใจที่เห็นมีคนที่ฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งแล้วก็มีหน้าที่การงานที่แบบมีความรับผิดชอบสูงแล้วยังทำไมยังจัดเวลาเล่นกีฬาออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ฝึกตาด้วยนะคะเดี๋ยวให้เขาแชร์อีกทีนึงนี่สรุปจากมุมมองของที่นี่นะคะก็เป็นคนที่มีวินัยแล้วมาฝึกต่อเนื่องเกือบทุกสัปดาห์นะคะถ้าหายไปจริงๆหายไปไม่นานส่วนใหญ่ก็ 10 กว่าวันก็จะกลับมานะคะนี่คุณนวเดชทำคอร์สแรกจบไปคอร์สที่2ก็ น่าจะ48 ครั้งหรือเปล่าคะแล้วครั้งที่3อีก48คือรวมทั้งสิ้นค่ะวันนี้นะคะเป็น ครั้งที่112ครั้งในการฝึกตานะคะ เป็นยังไงคะคือฝึกตั้ง112ครั้งนะคะ นี้เล่านิดนึงว่าสั้นประมาณ400กว่าที่เมื่อกี้บอกไปหรือ 4.50 นะคะ การฟื้นฟูสิ่งที่ได้รับก็คือแน่นอนการมองไกลก็ต้องดีขึ้นนี้จะเห็นกล่องอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ
บรรทัดสุดท้ายเนี่ย นะคะ
ก็เห็นหมดนะครับ
ก็คือบรรทัดที่7ของกล่องนี้ถ้าอ่านได้หมดก็แสดงว่าตาดีขึ้นนะคะซึ่งเมื่อกี้ผลตรวจออกมาก็คือ2ตาตาเปล่าก็ อ่านลงมาได้ปิ่ม
ครับ
เดานิดหน่อย
อ่า
นะคะพอปิดทีละตาเมื่อกี้เช็คก็คือลองบรรทัดสุดท้าย นะ ใช่ใช่ ตาขวาจะประมาณ5บรรทัดนะคะตาซ้ายอยู่ที่6บรรทัดมีทั้งหมดด้วยกัน7บรรทัดนะคะตาขวาได้5บรรทัดตาเปล่านะคะ ตาซ้ายได้ที่6บรรทัดนะคะ เพราะว่าตาซ้ายจะสั้นน้อยกว่านะคะตาขวา 4.50 ตาซ้าย 3.75 นะคะแล้วก็ค่าแว่นที่ใส่ก็คือค่าน้อยลงมากๆยังไงเดี๋ยวอยากให้แชร์ประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันแล้วเพราะว่า อาจจะต้องเหมือนติดงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
แต่ยังไงอาจจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะมาเช็คตากันบ้างเดี๋ยวค่ะ
ก็สวัสดีนะครับก็จุดเริ่มต้นที่เริ่มเข้ามาที่นี่นะครับก็เริ่มจากตอนสัก2-3 ปีก่อนนะฮะที่ รู้สึกว่าสายตามันจะมีเริ่มทั้งแบบสั้นด้วยนะครับแล้วก็เอียงแล้วก็ยะเรียกว่ายาวดีกว่านะฮะก็ตามวัยนะครับ
อยาก
แล้วก็
แต่วัยไม่มากนะคะยังบอกว่า <laughs> ยังเป็นหนุ่ม หนุ่ม วัยยังไม่มาก
ก็ประมาณ
แต่นิดนิด 40
ครับ ครับผม
ก็เลย
ก็
ที่เรียกว่าก็เลยว่าตัวเองมียาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือพอเริ่มสายตาสั้นกับสายตายาวเนี่ยแล้วก็เนื่องจากว่าอาชีพเนี่ยก็คือใช้สายตาค่อนข้างเยอะมากนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะต้องทำอะไรกับสายตาบ้างแล้วนะครับ ก็ทั้งได้เจอคนที่ในออฟฟิศแล้วก็ลองหาข้อมูลใน Google อะครับก็เลยรู้จักที่นี่ครับก็เลยลองเข้ามาทดสอบกับที่นี่ก็ ทั้งคุณจอยนะครับแล้วก็ทางน้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ฝั่งนี้นะครับ ก็ที่นี่ก็ดูแลดีมากนะครับ ก็ครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ยคือถามว่าก็รู้สึกประทับใจมากในการทดสอบครั้งแรกนะฮะ ก็ เข้ามาปุ๊บ อาการที่ผมเจอครั้งแรกคือพอ เข้ามาปุ๊บก็คุณจอยบอกสายตาดีขึ้นแต่ผมก็เนื่องจากว่าสายตามันสั้นพอสมควรนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าพอขับรถกลับไปที่ระยองเนี่ยก็วันนั้นก็รู้สึกแปลกมากเลยว่าปวดตาก็เลยโทรมาถามทางที่นี่ว่าผมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ที่นี่ก็เลยแนะนำบอกว่าอ้าวก็ลองเปลี่ยนแว่นตาอันเก่าที่แบบค่ามันอ่อนลงกว่าเดิมสินะฮะ
อืม อืม
ก็ลองเปลี่ยนแล้วปุ๊บแล้วสายตามันรู้สึกว่าใสสบายขึ้นก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจว่าอ๋อนี่แหละวิธีการที่บริหารแบบเนี้ยมันสามารถช่วยได้จริงๆนะครับ
ก็คือเป็นสัญญาณแรกเลยว่าแว่นเก่าที่ใส่อยู่อาจจะแรงเกินไป
ใช่ ครับก็คือครั้งแรกมันก็เริ่มเห็นผลนะฮะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะ เดินต่อในเส้นทางนี้นะครับว่ามีการฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจว่าถ้าเกิดเราฝึกต่อได้เนี่ยมันน่าจะทำให้สายตาเราฟื้นฟูได้เรียกว่าดีขึ้นพอสมควรนะครับ
ก็ คุณนวเดชนะคะมีโอกาสได้ลดแว่นหลายครั้งเลยนะคะต่อเนื่องมาตลอดเริ่มแรกที่ใส่ 3.75 เนอะ ลงมาที่ 2.75 นะคะ
ครับ
1.75 นะคะลงมาเรื่อยๆเลย100นะคะจนมาลบ 1.00 นะคะ แล้วก็มาลงตัวที่ปัจจุบันอาจจะใส่อยู่ที่ลบ 1.75 กับอีกข้างหนึ่งลบ 1.50 เพราะว่าก็
ก็เป็น
เหมือนเป็น
ใช้
จุดที่เห็น
ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยครับแล้วก็ในการขับรถด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ปัญหาระยะใกล้ที่กลัวเดี๋ยว หยิบแผ่นข้างหลังอันนั้นให้หน่อยได้ไหมคะค่ะ โทษที ที่ว่าปัญหาสายตายาวนะคะฉะนั้นพอเราอายุ40นิดๆอย่างคุณนวเดชเนี่ยนะคะดูระยะถืออย่างนี้เขาดูระยะถือถ้าดูด้านข้างหน่อยไหมคะ
ก็ถ้าสมัยก่อนต้องประมาณนี้ครับแต่สมัยนี้ก็อย่างนี้ก็โอเคนะครับ
ใช่เนี่ยก็แสดงว่าเขาดีขึ้นเห็นไหมคะแต่จริงๆเนี่ยถ้าสั้นขนาด400เนี่ยคือมันติดตาอย่างนี้แต่ว่าปัจจุบันเขา
ครับ
ระยะปกติของเขาอะคือระยะของคนที่สายตาปกติดูก็คือที่ประมาณ14นิ้วเห็
ก็ถ้า
นไหมคะเนี่ย
ครับแต่ถ้าสมัยก่อนเวลาใส่แว่นเดิมแล้วก็เวลาดูมือถืออย่างนี้ไม่ค่อยชัดนะครับถ้าสมัยก่อนที่ใส่แว่นก็อย่างเงี้ยต้องประมาณนี้ครับถึงจะชัดตอนนี้ก็ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ
ก็อันนี้เป็นประสบการณ์จากผู้ฝึกจริงนะคะนี่อยากถามนิดนึงคือบางคนก็แบบว่าการฝึกฟื้นฟูได้จริงหรือเปล่า
ครับ
นะคะอันนี้ประเด็นหนึ่งแล้วบางคนคือจริงๆแล้วที่ Natural Joy Vision เราไม่ได้บังคับใคร
อ่า
มันก็จะมีกลุ่มที่อยากฝึกอยากทำให้ตาตัวเองดีขึ้นหรือเคยสั้นมานานอยากจะดีขึ้นเราก็เป็นคนหนึ่งถูกต้องไหมคะที่
อ่า ใช่ครับ
ใส่แว่นมาตั้งแต่ไม่รู้
ก็ตั้งแต่
กี่ขวบนะคะ
ป.5 แล้วกันครับ <laughs> เริ่มป .5
ป .5 นะคะเราก็อยากมีตาดีแล้วเราก็ไม่อยากไปทำเลสิกนี่ก็เหมือนเป็นช้อยส์หนึ่งที่ เป็นทางเลือกให้ได้ทำนะคะหรือถ้าเด็กกว่านั้นส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็จะกลัวเรื่องค่าสายตาที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะนั้นช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าอะไรที่ทำให้เราอยากมาแล้วก็ที่พี่กี้บอกว่ามันดีขึ้นจริงนะคะนี่ลองแชร์อีกนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ เอาครับ ก็คือผมมองแบบนึงนะครับว่าถ้าเกิดสมมติเราทำเลสิกเนี่ยคือเราก็จะแก้ได้เฉพาะอาการสายตาสั้นนะครับแล้วถามว่าสุดท้ายมันก็ยังมีโอกาสแบบสั้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเนื่องจากการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันซึ่งเราก็ใช้ทั้งคอมพิวเตอร์เยอะแต่ถ้าบางคนอาจจะไม่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะเราก็ใช้มือถือค่อนข้างเยอะมากใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่มองดูว่า ก็ทำเลสิกเราทำเลสิกได้กี่ครั้งแต่ว่าคือถ้ามาในทิศทางอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ต้องผ่าใช่ไหมฮะมันก็น่าจะทำให้แบบเหมือนกับเป็นอะไรที่เรามีโอกาสอะไรเยอะกว่าก็เลยอยากจะฝึกต่อเนื่องเรื่อยๆครับ แล้วก็ในแง่ของเรื่องสายตายาวเนี่ยผมว่าเลสิกมันก็ยังช่วยไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วที่บรรยากาศที่นี่มีกลุ่มไหนที่คุณนวเดชเห็นไหมคะว่ามันมีทุกกลุ่มใช่ไหมคะเห็น วัย
ก็มีทุกวัยนะครับก็มีตั้งแต่เด็กๆเล็กๆนะครับที่คุณพ่อคุณแม่พามานะฮะแล้วก็จะแบบมีทาง คนที่สูงวัยหน่อยอาจจะวัยเกษียณแล้วเงี้ยนะครับ
นะมีทุกวัย
ทุกวัยนะฮะ
เราต้องอายไหมคะไม่ต้องอายเพราะเราไม่ได้มีแค่เด็กอย่างเดียว
ก็ไม่ต้องอายครับ ก็บางทีมาถึงเจอก็คุยกันนะครับเป็นยังไงบ้างหรือฝึกแล้วโอเคไม่โอเคอะไรประมาณเนี้ยครับพอสุดท้ายผมมองว่าคือมันได้ผลนะฮะ แต่ว่าคืออาจจะไม่ใช่ว่าเหมือนได้ผลเหมือนเลสิกที่ว่าเราผ่าครั้งเดียวแล้วมันจบใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็คือแล้วแต่แต่ละคนด้วยว่าเราขยันฝึกแค่ไหน มาที่นี่ปุ๊บก็คือต้องมีการทำการบ้านฝึกที่บ้านด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจเอ๊ะทำไมต้องฝึกนานที่บ้านแต่ตอนช่วงหลังเนี่ยก็จะเริ่มแบบจับวิธีการจับทริคได้ว่าฝึกยังไงให้แบบมันดีขึ้นต่อเนื่องที่บ้านได้ประมาณเนี้ยครับ
แล้ว ถ้าเราไม่ได้เจอกันอีกเนี่ยค่ะในช่วงระยะใกล้ๆนี้เพราะว่าเขาบอกว่าติดงานคุณนวเดชจะ มีการทำอะไรต่อเนื่องเพื่อที่จะให้คงสภาพที่มันดีเท่าที่ดีได้เนี่ยค่ะว่าจะทำอะไรคิดว่าจะทำอะไรที่บ้าน <laughs> ฝึกอะไรที่บ้าน
คือต้องบอกงี้นะครับว่าเรื่องของสายตานะครับจริงๆมันก็มีหลายทางนะครับถ้าในแง่ของทางธรรมชาตินะครับก็จริงๆก็ได้มาจากคุณจอยบ้างหรือจากใครๆบ้างหลายๆท่านนะครับอย่างเช่นเรื่องของอาหารการกินนะครับก็มีเรื่องของพวกมะเขือเทศนะครับก็นึกถึงพวกอาหารสีแดงนะครับอาหารสีแดงเนี่ยมันก็บำรุงสายตาใช่ไหมครับก็มีตอนช่วงที่ผมมาที่นี่แล้วก็ถามคนนู้นถามคนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่บ้างหรือใครบ้างใช่ไหมฮะ
ซื้อเกากี้เยอะ
อ๋อแล้วก็เกากี้ที่นี่
กี้ต้องซื้อไปฝากเพื่อนๆ เพื่อนรักเนี่ย <laughs> ซื้อเก่ากี้ขอโทษค่ะ คุณนวเดชบอกว่ากินมะเขือเทศด้วยใช่ไหมคะได้ผลแล้วก็ เป็นคนที่ชอบซื้อ เนี่ยค่ะโกจิเบอรี่ไปฝากเพื่อนที่นี่เราก็มีนะคะที่ให้กินอบแห้ง
พอดีนะก็คือ ที่นี่คือเม็ดมันใหญ่มากครับหาไม่ได้
เม็ดปัญญาหาไม่ได้แล้วอร่อยใช่ไหมมันกรอบแล้วมันกินแบบเขาเรียกเราไม่ต้องไปใส่ต้มจืดเราก็กินได้นี่เขาก็ชอบซื้อไปฝากเพื่อนๆนะคะ
อร่อยครับ ก็คือพอซื้อไปก็ทำที่นู่นเพื่อนติดใจครับก็เลยฝากซื้อ
เพื่อนติดใจ นะคะแล้วอาหารด้านไหนอีกคะที่บอกว่าน่าจะ
ก็ ผมว่าเรื่องอาหารนะครับอาหารก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือพวกอาหารสีแดงใช่ไหมครับก็ผมว่าพวกผักพวกอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็มีพวกน้ำผลไม้อะไรเงี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ
อืม ก็ ต้องขอขอบคุณเพราะซื้อน้ำผลไม้ที่นี่ด้วยคือน่ารักมากคือเราคั้นสะอาดนะคะขวดเนี่ยจริงๆแล้วเรา เราก็อบทุกขวดพาสเจอไรส์แบบว่าผ่านความร้อนหมายถึงขวดนะ
อ่าครับครับ
ไม่ได้หมายถึง น้ำที่คั้นออกมาเราก็สะอาดนะคะนี่ก็ดื่มประจำใช่ไหมคะไม่กลัวอ้วน
ครับ
ทำไมไม่กลัวอ้วนเรื่องน้ำผลไม้บางคนก็จะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งว่า น้ำตาลเยอะหรืออะไร
อ๋อก็ค่อยๆดื่มนะครับ
ค่อยๆดื่ม
ถ้าดื่มแบบวันเดียวสองขวดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
อ๋อโอเคแล้วก็ดื่มน้ำตามแล้วก็ออกกำลังกาย
ก็บางทีของผม ครับ ก็เรื่องออกกำลังกายก็สำคัญครับเพราะจริงๆคือต้องบอกว่าถ้ามองในแพทย์องค์รวมใช่ไหมครับก็ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดทั้งเรื่องของการไหลเวียนของเส้นเลือดใช่ไหมครับ ก็ทั้งเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายนะครับถ้าอาหารการกินเราถูกหลักการออกกำลังกายดีใช่ไหมฮะเส้นเลือดไหลเวียนดีการฟื้นฟูของเซลล์ร่างกายทุกอย่างเนี่ยมันก็ดีหมดนะครับทั้งเรื่องสายตาด้วยนะครับ
เมื่อกี้เหมือนนิดนึงยังไม่ได้ตอบคำถามจอยคืออยากทราบว่ากลับไปบ้านจะฝึกตาอะไรบ้าง
อ๋อ ลืมครับ
นอกจากอาหารแล้วอะค่ะ
ครับ ก็อย่างตอนนี้นะครับคือก็ลองหลายอย่างก็คือที่นี่จะมีแบบฝึกหัดให้ทดลองใช่ไหมฮะว่าเอาไปฝึกที่บ้านด้วยก็จะมีเรื่องของล้างตาอย่างสายตาสั้นเนี่ยนะคือผมเน้นในแง่ของการแก้ปัญหาสายตาสั้นนะครับก็คือใช้ล้างตาด้วยน้ำเย็นนะครับก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะครับแล้วก็มีเรื่องของใส่แว่นตานะครับก็คือถ้าเกิดว่า
แว่นฝึกตา
แว่นฝึกตานะครับใส่แว่นฝึกตาที่อย่างของผมเป็นสายตาสั้นใช่ไหมครับ ก็คือเราจะใช้แว่นสายตายาวเนี่ยแว่นบวกเนี่ยครับใส่เข้าไปเพื่อหมายว่ากดตาทำให้สายตามัน
คลายจริงๆข้างในมันจะคลายออก
คลาย เรียกว่าคลายเนาะ
คลาย
ก็ของผมก็คือใช้แว่นสายตาสั้น300ฮะก็คือ
บวกสาม
บวก 300ก็ฝึกตอนเช้าที่บ้านเงี้ยฮะแล้วก็ตอนเย็นก็บางทีก็ช่วงจังหวะดูทีวีไปก็ กอกตากอกตาเหมือนที่นี่ที่ให้ฝึกอะฮะก็คือกอกตาซ้าย100ทีตาขวา100ทีครับแล้วก็
ที่เป็นมองในระยะ
อ่า
กว้างนิดหนึ่งเนาะไม่ใช่แค่กรอบ
ใช่ใช่ ครับ
เล็กๆ
ครับผม ก็มันก็ต้องมีหลายหลายหลายส่วนนะครับที่ว่าต้องร่วมกันนะฮะ
ก็ ค่ะที่บอกหลายๆส่วนร่วมกันก็จะเห็นว่าจริงๆที่ศูนย์ของเราเรามีแบบฝึกหัดที่ขอใช้ภาษาอังกฤษว่า Eye My Brain and Body
ครับ
นะคะก็ฝึกตานะคะมีการกระตุ้นสมอง Mind ก็คือคนมาก็จิตใจอย่างเงี้ยค่ะล่าเริง <laughs> คุณนวเดชล่าเริง happy positive มันก็จะช่วยเอื้อต่อการฝึก
อ่า
ถ้าเรามาด้วยความขุ่นเคืองโกรธ แถมยังจะมาเขาเรียกอะไรอ่ะมาท้าพิสูจน์ที่นี่ไม่ได้เป็นที่ท้าพิสูจน์ คือไม่รู้จะเรียกยังไงคือเรามาด้วยความที่จิตที่มันแบบเบาสบายปล่อยวางแล้วผลมันก็ได้อยู่แล้วนะคะ
อ่า
Eye My Brain Body ก็คือสถานีต่างๆที่เราฝึกนี่ก็จะเห็นว่าเรามีการคลาย ที่บางคนบอกมันจะเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ยหลังจริงมันเกี่ยวหมดนะคะข้อบ่าไหล่หลังนะคะก็จะเห็นว่าแบบฝึกหัดเนี่ยมันรวมมันองค์รวมในเรื่องของ การฝึกตาสมองร่างกายแล้วก็รวมไปถึงจิตใจ
ครับ
นะเห็นด้วยไหมคะว่าแบบฝึกหัดต่างๆมันเอื้อต่อการที่ทำให้ตาดีมันไม่ใช่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
ก็จากที่ทดลองมาผมว่าก็ทุกอย่างมันก็ต้องช่วยกันนะครับคือไม่ใช่ว่าสามารถที่ทำอย่างเดียวแล้วมันแก้ได้ฮะ ก็อยากลองที่บ้านด้วยก็ตอนแรกก็บางทีบางอย่างก็ทำแบบใส่แว่นตาอย่างเดียวอ่านหนังสือเงี้ยมันก็ช่วยไม่ค่อยได้นะฮะแต่คือพอใส่แว่นตาบวกด้วยลองกรอกตาด้วยแล้วก็อย่างล่าสุดก็คือก็กลับมาทำแบบใช้เอามือปิดตาอย่างเงี้ยอังก็คือแบบ ปิดตาแล้วก็มองในความมืดอะไรเงี้ยครับมันก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ยังดีขึ้นอยู่นะครับ
หมายถึงทำ palming อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใน palming นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมใช่ใช่
เดี๋ยวก็สุดท้ายแล้วนะคะจริงๆอยากขออวยพรให้คุณนวเดชนะคะปีนี้เป็นปีทองของ <laughs> เจอเรื่องของสุขภาพมากมายนะคะตั้งแต่ต้นปีเลยก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วดวงตาสดใส เมษาปลายเดือนเมษากลับมาให้เช็คให้ดูหน่อยนะคะแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็ทางนี้คือดีใจมากเปรียบเสมือนครอบครัวของเราเลยนะคะ Natural Joy Vision นะคะ ยังไงก็ กลับมาบ้าง refresh บ้างเพราะว่าทำมา112 ครั้งเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทางฝั่งนี้มากกว่าครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ดูแลเรียกว่าดูแลดีมากแล้วกันครับ กลับมาถึงก็มีรอยยิ้มมีความสุขก็คุยกันเหมือนครอบครัวนะครับนะฮะ
ค่ะมีอะไรทิ้งท้ายสำหรับคนฟังนิดนึงได้ไหม
ก็ถ้าเกิดสนใจในแง่ของเรื่องของการฟื้นฟูดวงตาด้วยวิธีธรรมชาตินะครับผมว่าวิธีการที่ทางที่นี่สอนนะฮะก็เป็นอะไรที่ผมว่าตอบโจทย์ในชีวิตเราเหมือนกันนะครับนะฮะถ้าเกิดใครสนใจก็ลองโทรเข้ามาคุยกับทางคลินิกดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ นะคะที่ชมตรงนี้ค่ะดีค่ะขอให้ นี่นะคะเราก็ป้องกันอย่างดีนะคะ มีมาตรการดูแลทำความสะอาดในคลินิกทุกจุด
อ๋อ
นะคะ
ครับเมื่อกี้ก็เห็นมีคนเดินไปเดินเช็ดนู่นเช็ดนี่อยู่นะครับ
เช็ดนี่อยู่นะคะทุกอุปกรณ์อยู่แล้วมากขึ้นในแง่ของบางอันที่ใช้นะที่มือสัมผัส
อ๋อครับ ครับ
ก็จะ เช็ดทันทีนะคะไม่ต้องกังวลแล้วก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ ที่นี่มีชาวญี่ปุ่นอยู่เยอะแต่เป็นคนที่อยู่เมืองไทยค่ะ <laughs> คือชาวญี่ปุ่นที่พักอาศัยอยู่ในเมืองไทยทำงานอยู่ในเมืองไทยและเป็น ถ้ามีครอบครัวแม่บ้านเขาก็อยู่ที่เมืองไทยไม่ใช่เป็น tourist ไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นนั้นปลอดภัยแล้วก็คุยกันแล้วเมื่อกี้เขาก็จริงๆโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะปิดเทอมนะคะแต่เขาบอกปีนี้เขาไม่กลับบ้านกัน <laughs> ช่วงแบบ ฤดูใบไม้ผลิที่นี่เขาเรียกฮารุยาสึมิก็คือ
คงต้อง
ช่วงปิดเทอม
คงต้องให้หาช่วงนี้ก่อนมั้งครับ
ใบไม้ผลิ ใช่เขาไม่กลับบ้านนั้นปลอดภัยถ้าจะมาช่วงนี้นะคะเรา ชาวญี่ปุ่นที่นี่ไม่ได้เป็น tourist ไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวที่แบบว่าไปแล้วกลับแต่เขาอยู่ที่นี่มานานนะเราไม่ต้องกังวลใดๆนะเขาก็ มือเขาก็ใช่ไหมคะถ้าสมมุติเราไอเราไม่มีการไปสัมผัสอะไรเราป้องกันนะก็ขอให้
ก็เห็นนี่ที่นี่ส่วนใหญ่เวลาใครมาก็ประมาณเกินครึ่งนะครับก็เขาก็ใส่หน้ากากป้องกันมาเหมือนกันนะฮะ
ปลอดภัย
แต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นคนไอนะครับ
ไม่มีคนอาย
อ่า
นะคะ
ครับ
โอเค ค่ะขอบคุณนะคะไงก็ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ